วันนี้โชคดี เต่าเข้าบ้านแต่เช้าเลย พี่เอื้อเห็นเปล่า
โอ๊ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดินแล้วเดินแล้ว อืมเน่เน่เน่เดินแล้วเดินแล้วหนีหนีไปไหนไอเลมอยานะเลมอยานะ มันหนีมันหนีโอ้โหไปแล้วนุ่นไปแล้วนุ่น
โอ๊ยวิ่งเร็ววิ่งเร็ว
อืมไม่ให้เดินต้มเตี้ยมแล้วเนี่ยโอ้โห
เต่าสุกกันได้
จะไปไหนล่ะหืมจะไปไหน
เดี๋ยวลงหนี
เอาเอาเต่าสิเต่าสิเอ้ยเต่าสิหยิบสิเอาเต่าจับเต่าอ่าปูเต่าจับเต่า
น่ารักมีตัวจับ
<laughs> เออ ไหนดูท้องสิดูในท้อง
อ่ะอยู่น้ำลูก
ท้องที่มีเลขอะไรป่ะ
ไม่เห็นแล้วตรงนี้
ย่าย่าเดี๋ยวว่าดูดิ
เอออ่า มาให้ดูท้องให้ดูท้องอ่ะให้ดูท้องนู่นนู่นปู่ก็จะดูนู่นหลาน
เอื้อจะดูท้องอุ้ยน่ารัก
<laughs> อ่า
ท้องน่ารักเลย
อ่าโอเค อืม
ย่า
อืม
ถ้าเลี้ยงจนโตก็เป็นเต่าตุ๊กตา
อืมตุ๊กตาฮะ
ท่านไปวัดหลวงพ่อแพรดีกว่ามันจะมีอาหารกินตลอด
ก็ได้แล้วไหนก็ได้ โอ้เดินไวนะเนี่ยเราอะ
ย่า
ฮะ
ย่า
ใช่ตรงนั้นมันจะมี
ย่าย่าครับย่าย่ามันหลุดจากกันหรือเปล่ามันหลุดหรือเปล่า
อืม ไหนเรามาดูสิลูกอ่ะเต่ามันมีกี่ขามีกี่ขา เต่ามีกี่ขา <laughs> ย่าถามว่าเต่ามีกี่ขา ดูสิ
สี่ขา
ใช่เหรอ เมื่อกี้มีสี่ขาเอาเก่งมาก เนี่ยหลังมันจะตรงๆเห็นปะเนี่ยเนี่ยขาเต่าหลังตรงอ่ะลองจับได้หนูลองจับสิ มันจะแข็งเอาเอื้อลองจับสินั่นแข็งไหมล่ะ
แข็ง
อ่าเขาเรียกกระดองเต่าฮะ
ก็ ย่าย่าก็เหมือนกระดองหอยพ่อ
เอ
กระดอง
อ
กระดองหอยพ่อมันก็แข็งเหมือนกันใช่ไหม
อืมอืม แล้วมันจะมีตารางเห็นปะเนี่ย เห็นปะ
เห็น
เออเป็นตะขอเนี่ย เห็นไหมอันนี้เต่ามันมีสี่ขา คอมันจะหดได้เห็นปะเวลามันกลัวอะไรมันจะหดเข้าไปที่คอที่กระดอง เนี่ย ตรงนี้เราเรียกกระดอง
ใช่
อืมเราเรียกกระดอง
ย่า
กระดองเต่า
ย่า
จะเอาตับตัวเองผสมไม่หมด
ย่าย่าครับ
อืม
ขนาดเสื้อเหลืองทำไมเอาหัวเอื้อหดไปด้านข้างในได้เนี้ย
อืม
ฮะ
เสื้อมันจะหดไปได้ยังไงล่ะ
ก็เอาเสื้อไง
เออ หดหดในเสื้อเอาก็ได้สิหด
ใช่ มันเข้าไปในเสื้อ
เอาทำยังไงทำยังไง
เนี่ยเนี่ย
อืมอืม
เนี่ยก็ลื่นแบบนี้อ่ะเนี่ย
เออ
กลางวันแล้วกันนี้
เอาเข้าสิเอาหัวเอาสิเอาเอาสิเอาได้ไหมล่ะ ทำไงทำไงอ่าอีกอีกแขนหนึ่งอ่ะอีกแขนหนึ่งอ้าวยังไม่เข้าเลยยังไม่เป็นเต่าเลย ต้องเสื้อตัวใหญ่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อเสื้อมันตัวเล็ก
เสื้อเสื้อเหลืองไง
อืมนั่นน่ะนั่นดูแม่น่ะโอ้โหไม่เห็นเลย เอาพี่เอื้อลองทำบ้างที่ทำอย่างแม่เอาคออย่างเดียว
โอ้ยโอ้
โอ้โห แล้วเดินแล้วเดินแล้ว
จะขึ้นไหม
อืม จะขึ้นสิเนี่ยเวลาจับอย่าไปจับข้างหน้านะมันกัดนิ้วขาดเลยนะมันดุเนี่ยตัวนี้ไว เอาดูดูท้องมันสิเนี่ยเนี่ยท้องมันนี่ อย่าให้ดูท้องมันนี่ เนี่ยเนี่ยท้องก็เป็นไอ้นี่เห็นป่ะล่ะเป็นตารางเป็น ดูเลขเลยดีกว่าง่ายดี
จะดูสว่างสว่างตรงนี้มืดจะเห็นไหมนะ
อืม เห็นเห็น อืมต้องแป้งโรยด้วย
ตาแป้งมันจะปะ
<laughs> แป้งโรยด้วย
ทำ
ทำไมต้องเอาแป้งโอ้ยไม่เอา
อืม อืม อืมทาแป้งให้งาทาแป้งให้
ทำไม
เออ เห็นไหมเนี่ยเขาเรียกว่าเต่านะเนี่ยตัวใหญ่นะเนี่ย มาบ้านเราแต่เช้าเลย
เหมือนเหมือนเต่าสุกต้าเลย
อืมสุกต้าเป็นอย่างนี้เลยไง
ตัวใหญ่ตึ้ง
อ่า หนีมาจากไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวไปปล่อย เดี๋ยวไปปล่อย อ่าโอเคครับเห็นนะ
ก็มีทางเดียวก็ต้องไม่
อืมเดี๋ยวเอานี่ใบไม้ให้กินหน่อย
แล้วตกลงเขาจะมามามาหรือเปล่า
อืม
ระวังกัดด้วย
ที่ไหนเหรอ
อืม
โอ้ โอ้
<laughs>
หัวใหญ่หัวใหญ่
เป็นกลัวหมามั้งลิมออกไปเลย ไหนหัวใหญ่อะ
เนี่ย
ออกไม่ได้ลูกอืมจะหนีไปไหนล่ะเดี๋ยวไปปล่อยให้
ว่าดื้อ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 
ไม่มีคนดูแล
<laughs> รีบหนีเลย
โอ้ย ทำไมมันคอยาวใหญ่หัวเนี่ย
ฮะ
คอยาวคอยาวแบบนี้หัวมันใหญ่เลยอะ
ใช่มันยืดคอไง เดินเร็ว
ย่า ย่า
อืม
ตัวนี้มันเหมือนตาภาพเลยอะ
อืม
ตาภาพมันเหมือนเต่าไงใช่ไหม
คล้ายๆมันคล้ายแต่แต่ภาพมันจะมีอะไรอยู่เนี่ยเนี่ยขาก็ไม่เหมือนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ภาพตัวบานมันไม่เหมือน
ใช่
มันจะบานอืม
ใช่ไหม แต่ตาภาพมันไม่เหมือน
ครับครับครับ
ตาตาภาพมันไม่เหมือนเต่าเลยใช่ไหมตาภาพหัวมันแหลมกว่าใช่ไหม
ใช่
อืม
ตาภาพหัวมันจะแหลม
แล้วขาเหมือนกันไหม
ขามก็ไม่เหมือนกันอุ้ย ย่าย่า
ตื่นเต้นตื่นเต้นนะอืม
ย่าคะ ทำไมมันตาหัวมันก็หัวแหลมด้วยหรอตาภาพอะ
อืม
หัวแหลมจริงไหมตัวตา
มันจะออกเดี๋ยวไปไปตอนนี้ก็ไม่รอดเราเราอ่ะ
ย่า
หืม เดี๋ยวไปปล่อยในน้ำมาได้ยังไงอ่ะ อืม
ย่า
ครับ
ย่าใส่น้ำไป
หืม
จะเดินไปช่องนู้นเลย
เยอะเลยไหม
ไม่ต้องแค่นี้แหละ
เสือกกระสนมา ระวังพึ่ง
จ้องเอื้ออยู่เลย
อืม
ไม่เอาไว้นี่เราก็ไว้ไม่ได้เดี๋ยว อยู่ไม่ได้แล้วตรงนี้
อืม เจ็บไหมล่ะหืม
มันเก็บแล้ว
เนี่ยเนี่ยดูขามันจะมีเล็บเห็นไหมน่ะน่ะ เนี่ย เนี่ยมันจะมีเล็บ
ขูดได้นะ
อืมใช่ เนี่ย
เอื้อมันคุยกับใครวะพูดได้นะคุยกับเต่าเหรอ
เต่าดูแม่มาตามมาดูมาดู
อะไรนะ
มาดู
พูดเบาๆ
มาดู มาดูมาดู
ดูท้องเต่าให้ดูท้องเต่า
เอื้อน
นี่เป็นไงล่ะ
ไม่ให้ดูเล็บดิแหลมมากเลยอ่ะ
อ๋อ นี่นี่ดูเล็บมันเนี่ยโอ้โหเนี่ย
ให้เอื้อดูเลขมีเลขอะไรมั้งให้เอื้อดูดิ
โอ้โห
เฮ้ย
มันไม่
ในเล็บ
ทำไมทำไมมันเหมือนเป็นรอย
นี่เอื้อดูดิลูก
เออ
แตกนะข้างหลังข้างล่าง
เออ
มันก็แข็งรอยขูดรอยขูดมากกว่า
อยู่มานานนะหรือว่า เดินเดินเจออะไรมั่งแต่ละมั่ง
เนี่ยมันเดินขูดโดนขูด
คงนานเหมือนกันนะ
อืมนี่ตรงนี้นิ่มเนี่ยตัวมันอยู่ตรงนี้เนี่ยเห็นปะเนี่ยตัวมันเนี่ยเนี่ยตัวมันเนี่ยลองจับติดเอื้อมา
อายุมันเยอะ
เนี่ยเอื้อลองจับ
ไม่เอากูว่า
ไม่ต้องกลัวเลยนี่ <laughs> อะ
ย่าลองหมุนดิ หมุนลองหมุนดิ
<laughs> ไปแกล้งมันไปแกล้งมันมันเวียนหัว
เหมือนไก่
นี่นี่นี่ตัวนิ่มๆเนี่ย
เออดูที่มีเลขอะไรมั่งนะฮะปู่ก็ดูไม่ออกว่าเลขอะไรวะ
ไม่มีเลยมองไม่เห็นน่ะ
อืมนี่ดูสิมาจับตัวที่ลูกจะได้รู้อ่ะลองจับติดตัวมันสาก
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาเล็บมัน
ๆทำไมไม่
เล็บมันแหลม
นี่ให้จับตรงนี้ไม่โดนเล็บ
อย่ามันแหลมโดนดิ
เนี่ยเล็บอืมเล็บแข็งหน้าดูเลยเนี่ย
ต้องจับแล้วเดี๋ยว
อืม อืมไป
นี่ลอง
ความเหมือนเดิมแล้วนะอ่ะ
พ่อมัน
อ่าจะเต่าน้อย
ย่าตัวนี้วิ่งเร็วน่าดูเลย
อืม
ย่า
อืมไปแล้วนะ โอ้โรยแป้ง โรยแป้งน้ำขุ่นเลย เดี๋ยวไปซื้อลอตเตอรี่มาฝากให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งชนะ